สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรแยกนะครับผม 4 ฮานอย วันที่ 4 เดือน 8 ปี 67 นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เกือบเนาะ เกือบไม่เข้านะ เข้าอยู่นะครับผม แต่ว่าเข้าหน่อยเดียวก็ ไม่โอเค ฮานอยพิเศษ 492 แล้วก็ 89 นะครับผม ผมให้ 3 กับ 2 เนาะ ฟัน 3 ฟันไม่ถูก ฟัน 3 มา 2 29 นะ 2992 ก็เข้าใน 6 คู่อยู่นะครับผม เข้าอยู่เนาะ แต่ว่าเข้าหน่อยเดียว อ่ะ ก็เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนครับผม เฉพาะกิจนะครับ วันนี้ผมให้ 9 กับ 1 นะ 9 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 98 97 93 98 97 93 ส่วน 1 ก็จะมี 18 17 แล้วก็ 13 ตัวกันก็จะมี 92 12 95 ครับผม 95 15 เนาะ ตัวฟันคิดว่าน่าจะเป็น 9 นะครับผม <laughs> ไม่เอา ไม่เอา ทุกคนเอา 1 นะ คิดว่าน่าจะเป็น 1 นะ 9 ไม่เอานะ เลข 1 ครับผม 18 17 13 อ่ะ 97 เนาะ 18 17 13 แล้วก็ 97 นะครับ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับ 2 กับ 1 28 25 26 28 25 26 18 15แล้วก็16ตัวกันนะครับก็จะมี20 10 24แล้วก็19ครับผม คงไม่ออก29ตัวเดิมนะ เนาะคงไม่ออกตัวเดิมนะ ออกตัวเดิมนี่คือจบเลยนะ ขี้เกียจจับตัวเดิมครับผม ตัวฟันนะครับคิดว่านี่เลยครับผม2ผมคิดว่า2นะครับก็จะมี28 25 26 16 28 25 26แล้วก็16นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผม ก็จบลงไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติครับผม วันนี้ผมจะเข้า มากกว่า1นอยนะวันนี้นะ วันนี้ต้องเข้าให้ได้ครับผมนะ วันนี้ขอให้มานะวันนี้9กับ8ปกติ9กับ8นะก็จะมี82 82 80 81 9เนาะก็จะมี92 90 91ตัวกันก็จะมี96เอา8ก่อนเนาะ86 96 85ครับผม95นะ85 95ตัวฟันนะ ตัวฟันนี่เป็นเลข8นะครับผม มี829นี่แหละ829นะ82 92 80 81 829อ่ะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับปกตินะ ขอให้8มาครับผมขอให้มี8มา อ่ะนอยต่อไปนะครับเป็นฮานอยสุดท้าย แล้วเนาะ สุดท้ายละ เด่นนะครับผมเด่นวันนี้ก็จะเป็น0กับ1 0กับ1นะครับก็จะมี03 03 05 06 13 15 16กันไว้ด้วยครับผมก็จะมี04 14 0อะไรดี07เนาะ17นะ07แล้วก็17สำหรับตัวฟันคิดว่าน่าจะเป็น0นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น0นะก็จะมี0 3 0 5 0 6 0 3 0 5 0 6 1 1 15มา15เนาะ03 05 06 15นะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยครับผมสำหรับ ฮานอยสุดแยกนะครับผม4น้อย วันนี้ขอให้เข้านะขอให้เข้าสัก3น้อยครับผมนะ เมื่อวานนี้เข้าน้อยไปหน่อยไม่โอเคเลย วันนี้ขอให้ มาเป็นตัวเน้นเป็นตัวฟันด้วยวันนี้ สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ